นะทีนี้พอตอนนี้เนี่ยหลายคนหันมากินเจกันมากขึ้นก็เลยทำให้ผู้ประกอบการหลายทีเนี่ยเขาต้องมีการปรับตัวเพื่อจะดึงดูดใจลูกค้าแล้วก็เป็นการค้านรับในช่วงของเทศกาลกินเจ
อืม ค่ะ
ที่ตรังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยุทธจักรอาหารใช่ไหม
ถูกต้อง
ติ่มซำเนี่ยร้อยมากที่จังหวัดตรังทีนี้ถ้า
มันแล้วเราต้องปักหมุดไปทีนึง
ใช่แต่ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลกินเจเขาก็เลยมีการปรับตัวให้เป็นติ่มซำเจ
ค่ะ อ่า
มีหลากหลายเมนูด้วยเหมือนกันนะคะเป็นเจ้าของร้านขายติ่มซำทะเลค่ะเขาปรับตัวทำติ่มซำเจรวมห้าสิบเมนูเลยนะคะต้อนรับในช่วงของเทศกาลกินเจถือว่าเป็นเจ้าแรกในจังหวัดตรังเลยค่ะเผยบอกว่าปีนี้เนี่ยยอดขายดีกว่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ได้เบี้ยหมื่นจากรัฐบาลมาช่วยกระตุ้นยอดขายค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านเจเคียวโอชาที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะนางกวินนาถโพธิวิจิตรหรือว่าเจเคียวค่ะแกอายุห้าสิบหกปีนะคะเป็นเจ้าของร้านเขาปรับตัวจากการขายติ่มซำทะเลมาเป็นติ่มซำเจเนี่ยรวมแล้วห้าสิบเมนูเลยน้องสาวหนุ่ยเพื่อจะต้อนรับในช่วงของเทศกาลกินเจแล้วก็ถือเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในจังหวัดตรังด้วยนะ
อือหือ ค่ะ
โดยขายที่ราคาเข่งละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วก็มีนุ่มจีนมีข้าวต้มมีโจ๊กมีกระเพาะปลามีข้าวราดแกงมีข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวอู้อีกหลายเมนูเลย
อืม โอ้โห
จึงไม่ต้องกลัวนะทั้งเม็ดทั้งเพนั่นเป็นอาหารเจเม็ดเลยนะคะราคาจานละ
ค่ะ
สามสิบถึงหกสิบ บาทตั้งก็มีจะโค้ยด้วยจะโค้ยโรปลาท่องโกนหน้าตัวละห้าบาทเปิดขายติ่มซำเจตั้งแต่โดมติ๋วหกหัวรุ่งไปจนถึงสามทุ่มเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่วันที่สองถึงสิบเอ็ดตุลาคมรวมสิบวันสิบคืนซึ่งรุ่นนี้เขาทำเป็นปีที่สองแล้วด้วย
อืม โอ้โหลองเห็นเลยนะยากเลยทีเดียวใช่
น่ากินไหมโอ้นี่เหมือนติ่มซำจริงๆเลย
มันแต่นี่คือเป็นติ่มซำเจนะซึ่งเขาบอกปีนี้เนี่ยมีประชาชนหันมากินติ่มซำเจในกันมากขึ้นค่ะโดยเจ้าของร้านก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความเชื่อความศรัทธาของบรรดาลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนที่เขาได้ปฏิบัติสืบต่อกันมานานประกอบกับประชาชนส่วนหนึ่งได้รับเบี้ยเบิร์นบาทจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลก็เลยทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้นติ่มซำเจก็เลยขายดีมากกว่าปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยมีการปรับขึ้นราคาแต่ก็เน้นในขายปริมาณที่มากขึ้นค่ะแล้วก็ย้ายเวลาขายเพิ่มก็คือตั้งแต่เช้าไปจนถึงโดหัวค่ำเลยทีเดียว
ใช่ อืม ค่ะ
สำหรับติ่มซำเนี่ยนะมีประมาณห้าสิบเมนูค่ะอย่างที่พี่สมโอบอระเยนะมีทั้งปลาท่องโกสังขยาข้าวแกงกระเพาะปลาก๋วยจั๊บนุ่มจีนเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงกาแฟแล้วก็ขนมทอดราคาเข่งละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น
ค่ะ
กลืนน้ำลายดังควักเลย ส่วนเมนูข้าวค่ะเขาขายในราคาจานละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะนุ่มจีนเนี่ย
อืม
สามสิบบาทพี่สมโอ
จริงเหรอถูกมากเลยนะ
อืมถูก ยังไม่พอปลาท่องโกเขาขายตัวละห้าบาทเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าผลตอบรับเนี่ยก็ดีมากที่สำคัญก็คือได้ความสุขใจค่ะที่เห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยหันมากินเจในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม หลายคนจะรู้สึกว่าถ้าเกิดกินข้าวราดแกงหรือว่าเป็นกับข้าวในช่วงของถือศีลกินเจอาจจะรู้สึกเบื่อใช่ไหมก็มีการสร้างความแปลกใหม่ในการกินอาหารเจก็เนี่ยว่าสาวก็มากินติ่มซำเจก็ได้
อืม ใช่ อืม ถูกต้องตอนเที่ยง
วันเที่ยงก็ไปกินบุฟเฟ่เจ
มีก๋วยเตี๋ยวกันลาวลองคิดแรก
ใช่ข้าวราดแกงก็มี ข้าวหน้าหมูหน้าไก่หน้าเป็ดมีหมดเลยแต่เป็นเจทั้งเพเลยนะคะ
อืมนุ่มจีนนี่นุ่มจีน อืม ใช่แล้วพอเห็นอะไรเยอะในบางทีเหมือนเนื้อหมูจริงนะแต่จริงนะไม่ใช่นะ
อืม ใช่ เป็นหมูเจ
เออพอเราเห็นแล้วปุ๊บเออชื่นใจสักนิดนึงเออเหมือนกินอนนูแต่ไม่จิตใจเราบอกให้บริสุทธิ์
หมูเกษตรเจ ใช่แต่จริงๆก็แล้วแต่
<laughs> จ้า
แล้วแต่แล้วแต่บางคนก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดไปอยากจะกินที่เป็นเขาเรียกว่าปรุงแต่งหรือว่าปรุงรสก็อาจจะกินแบบเทศกาลกินผักไปก็ได้แต่นี่คือ
ค่ะ อืม
มันก็เป็นการสร้างความแปลกใหม่
ใช
ในส่วนของเทศกาลกินเจแล้วก็เป็นการปรับกลยุทธ์ให้กับผู้ประกอบการยิ่งตอนนี้มีเงินหมื่นจากรัฐบาลดิจิทัลใช่ไหม
่ ถูกต้อง
ก็บอกว่าเนี่ยช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับทางร้านได้เป็นอย่างดี
ก็คือมันเพิ่มยอดขายได้ทางผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยเหมือนกันอืม
ถูกต้องนั่นเอง